โอ้ยลูกน้องไปมานอนพัก
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันเพ็ญ15 ค่ำ แม่ไป่มาวัด มาวัดมาดูฮกหลงที่เอามาบูชา มาตกแต่ง ที่สวนวัดนะคะ สวยไหมคะ มี9กระถาง มีแต่อันสวยๆ กระถางนี้ก็ แตกลูกแตกหน่อแล้ว นี่ค่ะ ออกลูกออกหลานแล้ว กระถางนี้ก็ออกลูกเหมือนกัน ขอดึงใบเก่าออกนะคะ ขอดึงใบเก่าออก จะได้สวยขึ้นสวยขึ้น มาวัดทีไรก็มาเยี่ยมทุกวัน ทุกวันพระนะคะ จะมาวัดเฉพาะวันพระ สวยดีนะคะ ต้นนี้ก็ สวยเหมือนกัน วันนี้วันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 1ค่ะ เลยมาดูมาชมฮกหลง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ นี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ พระท่านซื้อมาประดับ สวยเหมือนกัน ต้นนี้ เขาใส่กระถางดินนี่ก็ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ร้อน ดึงใบเก่าออกเลยค่ะ เขาจะได้แตกหน่อ ดูนะคะ มีแต่ต้นสวยๆค่ะ ต้นนั้นก็สวย ฤาษีผสมก็สวยนะคะ สวยค่ะ สวย ฤาษีผสม ฤาษีผสมสวยงามค่ะ นี้ปลูกต้น ต้องนำต้นปลูกหรือว่าชำเนาะ คงจะชำนั่นแหละ มาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดู อันนี้ฤาษีผสม ไลฟ์สดให้เพื่อนๆใน YouTube ดูค่ะ นี้เวลามันเฉาเขาดึงทิ้งได้นะ ดึงออกเลยกับใบที่มันตกน่ะ เพราะว่าเขาแก่แล้ว
เฮ็ดเป็นเนาะเนาะ
เออ เขาแก่แล้วถอนทิ้งเลย
เฮ็ดเป็นเนาะ
ถ้าเป็นได้เขาว่าเป็นยังไงนะ
ใบเก่ามัน
เขาไม่เป็นนะเขาลิงเขาเอา
นี่ค่ะ โอ้ยไลฟ์ไปก็ไลฟ์อย่างนั้นแหละ ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลย ปีหน้าไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เพิ่งได้600กว่า
อ่ะมือ
ฝากไว้นี้นะคะ ใบเก่าถอนทิ้งได้
เฮ้ยได้พันได้จักบาทเฮ้ย
ฮะ
มันได้พันได้จักบาท
อะไรนะ
ได้พันคน
ยังไม่ได้สมัคร ต้องสมัครสร้างรายได้ก่อน ไม่รู้จะผ่านหรือไม่ผ่าน
เอา
ไม่ใช่ง่ายนะเธอ เราก็ทำไปนี่แหละ
ตั้งค่าตั้งเกิด ตั้งค่าก่อนกันบ่
พอมีเพื่อนเยอะๆ
เขาบ่เฮาสิเบิ่งให้โตยังเอาเบิ่งบ่เป็น
เอาไปแล้วกดหันคนนี้เป็นได้ครับผม
ดูยังไม่เป็นเลย
เออ
ยังจะไปหาลงน่ะไม่ไปไม่รอด <laughs> ขนาดดูยังไม่เป็นเลย
สิเบิ่งอัน
เออ
สิเบิ่งอันคนเฮ็ดนี่ก็ยังบ่เป็น
ใบไหนที่มันเฉาเราก็ถอนทิ้งได้ นี่ห
นี่มันออกใหม่แล้วนี่
มดอายุแล้ว สวยไหมคะเพื่อนๆ
เข้าอยู่ทดอกเราเลยเห็นปะ
มาป้าเลยนะ
ดูกระถางนี้สิ กระถางนี้มาอยู่คนเดียวเนี่ย เพื่อนฮกหลง กระถางนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ โอ้มาอยู่ที่วัดก็แทงหลอดแทงหน่อเลยเนาะ แทงหลอดแทงหน่อเลยค่ะเพื่อนๆกำลังขึ้นเนาะ เนี่ยเขาได้ดินดินยังไม่ยุบเลย เผื่อดินยุบถ้าดินยุบนี่นะปลูกอันนี้ปลูกใหม่ ถ้าดินยุบแล้วเขาจะสวยมากเลยค่ะ มาวัดทีไรก็มาแวะเขาทุกที แวะดูทุกที สวยไหมคะทุกคน ตกแต่งที่วัดก็สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็หลายอย่างผสมผสาน สวยไปอีกอย่าง ดูต้นโพ ดูต้นโพ 200-300 ปี มี3ต้นค่ะ แต่ว่าต้นแรกเนี่ย เขาก็ อายุก็ประมาณ200กว่าปี ตั้งแต่ วัด ขึ้นเกิดขึ้นมาเขาก็ อยู่นี่เลย สวยไหมคะ ต้นโพค่ะ ต้นโพอายุ200-300 ปีค่ะ3คนไม่โอบไม่รอบเลย ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม แม่ไป่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้อะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ